รู้ไหมคะว่าเกทไหนคือเกทที่ไกลที่สุดในสนามบินดอนเมือง ไปดูกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ เกท 56 ก็คือเกทที่ไกลที่สุดในสนามบินดอนเมือง ใครมีเดินทางภายในประเทศก็ควรเผื่อเวลามาสนามบินด้วยนะคะ หากบังเอิญต้องขึ้นเครื่องที่เกท 56 จะได้ไม่ต้องรีบค่ะ
ยินดีรับใช้จะทำเพื่อเธอ ยินดีเสมอแค่เธอพูด